สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ คลิปนี้ นับเป็นวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับที่มาคุยกับท่านผู้ชมมารอบดึกเลยนะครับใครที่นอนดึก ก็ ดูคลิปนี้ได้ ใครที่นอนแล้วสว่างมาของวันที่ ยี่สิบหก ค่อยมาดูก็ได้ คลิปนี้เป็นเรื่องของการพูดคุยกับท่านผู้ชมทางบ้าน พูดถึงวิเคราะห์วิจารณ์ไปถึงโอกาสที่ผู้สูงอายุจะได้เงินนะครับ ขณะที่เราเผยแพร่คลิปนี้นะครับทางช่องปอนด์ บ้านยูทูปนี่ เลยหกทุ่มของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมมาแล้วก็เวลา ศูนย์ศูนย์นาฬิกากว่าๆยังไม่ถึงตีหนึ่งนะครับเป็นกลางคืน ถ้าละอีกหลายชั่วโมงต่อไปนี้ก็จะเช้าวันที่ ยี่สิบหก ก็จะเป็นกลางวันนะครับ ก็ ก็มาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์และก็วิเคราะห์โอกาสที่ผู้สูงอายุจะได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย มันมีโอกาสขนาดไหน จากการที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ สอบถามข้อมูลหน่วยงานภาครัฐไป ก็ได้รับคำตอบเป็นลักษณะที่ ตอนนี้ยังไม่ทราบ ว่าเงินผู้สูงอายุจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะได้หรือเปล่า แต่ทราบ คร่าวๆว่า กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับนี่เนื้อข่าวเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ของเราเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอกาสมันจะได้ มีโอกาสขนาดไหนหรือว่าจะหมดโอกาสนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงโอกาสอันนั้นเป็นการวิเคราะห์ของเรา เราก็พูดถึงเนื้อข่าวก่อนนะครับ เนื้อข่าวจริงๆก็คือ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ซึ่งคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติก็มีหลายหน่วยงานหลายบุคคลที่สำคัญสำคัญเป็นกรรมการในนั้น กรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติหรือตัวย่อว่ากผส มีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ การประชุมกันในวันนั้นมีหลายเรื่องนะครับแต่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านเรื่องเดียว ก็คือเรื่องวันนั้น ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ เห็นชอบให้มีการ ดำเนินการหรือว่าเห็นชอบแนวทางการดำเนินการ ช่วยเหลือผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย เห็นชอบให้ความช่วยเหลือ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยผู้ที่ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ เกิน สามหมื่น บาทแต่ไม่เกินแสนบาทต่อปีรายได้ สามหมื่น แต่ไม่ถึงแสนต่อปีนี่ จะเติมเข้าบัตรให้ห้าสิบบาทต่อเดือน โดยให้ย้อนหลัง ของเดือนมิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยหกสาม สี่เดือน และปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ตั้งแต่เดือนตุลาหกสามมาจนถึงปัจจุบันโดยให้เดือนเว้นเดือน ก็รวมจะอีกหกเดือน ก็รวมเบ็ดเสร็จทั้งสองปีงบประมาณ ห้าสิบบาทก็กลายเป็นสิบเดือนก็เป็นเงินทั้งสิ้นห้าร้อย ส่วนวิธีการเติมจะเติมครั้งเดียวห้าร้อยหรือว่าจะทยอยเติมก็ยังไม่ทราบรายละเอียด แต่ว่าคณะกรรมการว่าให้ช่วยเหลือแบบนี้ มีความเห็นชอบ กรรมการผู้สูงอายุนะครับ ในขณะเดียวกันผู้สูงอายุที่ ที่ มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปี จะได้ ช่วยร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสี่เดือนย้อนหลังของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็คือมิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาหกสามนี่สี่เดือนก็สี่ร้อยบาทจากตุลาหกสามมาจนถึงปัจจุบันให้เดือนเป็นเดือนเดือนละร้อย ก็เป็นอีกหกเดือน รวมทั้งหมดก็สิบเดือนก็เป็นพันนะครับก็มีสองอัตรา อันนั้น ก็มีการเผยแพร่ หลังจากการประชุมครั้งนั้น โฆษกรัฐบาล ก็นำเรื่องผลการประชุมนี่ มาโพสต์ทางเพจของโฆษกรัฐบาลรองโฆษกรัฐบาล นะครับ ก็ ผู้ชมทางบ้านก็รู้ช่อง YouTube หลายช่องก็นำข้อมูลตามที่รองโฆษกรัฐบาลเผยแพร่ทางเพจต่างๆก็เอามาทำคลิป YouTube ในขณะเดียวกันสื่อต่างๆก็ลงข่าว ว่า ทำนองนี้ ว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ เห็นชอบให้ความช่วยเหลือนะครับ ทีนี้ เมื่อข่าวมาถึงตรงนั้นเราก็นับย้อนมาทีนี้ ขณะนี้ หลังการประชุมสามสิบกรกฎาคมเลย นับถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมเนี่ยผ่านมาแล้วยี่สิบเจ็ดวัน เดือนกรกฎาคม นับถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยมียี่สิบหกวันแล้วนะครับแล้วก็ เดือนสิงหานับถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยก็ยี่สิบหกวันแล้ว วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็อีกหนึ่งวันที่นับจากหลังการประชุมมาเนี่ยรวมแล้วนับจากหลังการประชุมมาแล้วเนี่ยรวมแล้วยี่สิบเจ็ดวัน ตอนนี้ยังเงินยังไม่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในขณะที่เราทำคลิปนี่เงินยังไม่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็จากการสอบถามไปเมื่อวานนี้ สอบถามข้อมูลด้านภาครัฐไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ เขาก็ตอบอย่างเป็นกลางๆว่า ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุผู้สูงอายุแห่งชาติให้ความเห็นชอบไว้นั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง การเติมเงินเข้าบัตร ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งเขาทำ นะครับการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในหน่วยงานที่ทำเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับไม่ใช่ กองไม่ใช่กรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ คือกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยดำเนินการเรื่องนโยบายผู้สูงอายุ ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหน่วยงานที่ดำเนินการเนี่ยเป็นอีกหน่วยงานหนึ่ง ก็คือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง คือสองเรื่องนี้มันอยู่คนละกระทรวง เรื่องเป็นแบบนี้ ทีนี้ พอคณะกรรมการผู้สูงอายุเห็นชอบนี่ปั๊บนี่ เห็นชอบแล้วทีนี้จะเติมเงินเข้าบัตรนี่ หน่วยงานที่ทำหน้าที่เติมเงินเข้าบัตรก็คือสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง แล้วก็กรมบัญชีกลางอะไรทำนองนั้นแต่ว่าต้นเรื่องเนี่ยจะอยู่ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเป็นเจ้าของเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนผู้เติมจริงๆจะเป็นกรมบัญชีกลางอะไรก็ว่ากันไป มันก็ต้องมี มีที่มาที่ไปก็คือก่อนกรมบัญชีกลางจะเติมเงินได้เนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปว่าเงินอยู่ไหนงบประมาณอะไรอยู่ที่ไหน แล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ก็จะเป็นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมันอยู่คนละส่วนกัน ทีนี้พออยู่คนละส่วนกันนี่ คณะทำงานที่ทำงาน ตาม ตามที่มติคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินี่ได้เห็นชอบไปแล้วนี่เจ้าก็ต้องมีคณะทำงานไปดำเนินการไปประสานงานไปติดต่อประสานงานดำเนินการไปตามขั้นตอนซึ่งระบบระเบียบราชการมีมากมายหลายขั้นตอนทีเดียวกว่าจะทำได้ ไม่รู้ว่าจะทำได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน ขั้นตอนต่างๆเราก็ไม่ได้รู้ แต่ก็เป็นที่ทราบจากข้อมูลภาครัฐว่ามันจะมันเป็นแบบนี้ซึ่งหน่วยงานภาครัฐที่ ที่ที่ถือข้อมูลภาครัฐอยู่นั้นเขาก็บอกว่ากำลังมีการดำเนินการกันอยู่ บอกได้แค่นี้ เขาไม่สามารถบอกได้ว่าจะได้เมื่อไหร่ หรือจะไม่ได้เขาก็ไม่ได้บอกเขาบอกว่ากำลังดำเนินการกันอยู่ ซึ่งถ้าดำเนินการได้สำเร็จนะครับเรามาดูว่าถ้ากรณีดำเนินการได้สำเร็จนี่ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็จะได้ประกาศข่าวมาอีกครั้งหนึ่ง เติมเงินเข้าบัตรวันที่เท่าไหร่กรมบัญชีกลางก็ประกาศข่าวมาอีกครั้งหนึ่งว่าพร้อมแล้วที่จะเติมเงินเติมเงินได้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงมันจะออกมาในรูปแบบนี้ถ้าสำเร็จ แต่ถ้าไม่สำเร็จนี่ ก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นยังไงมันมีโอกาสที่จะไม่สำเร็จด้วย มันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้น ตัวนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะครับที่ มองว่าโอกาสที่จะ ไปดำเนินการจนเติมเงินเข้าบัตรไม่สำเร็จก็มีนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของเรานะครับที่บอกว่าดำเนินการไม่สำเร็จก็มีนี่ เหตุ เพราะเราก็เทียบเคียงกันกับคณะกรรมการอื่นๆนะครับเราเทียบเคียงกันกับการดำเนินการ ประเทศไทยของเราเนี่ยดำเนินการมีลักษณะดำเนินการเดียวแบบเดียวกัน เช่นเราจะเทียบเคียงไปที่ คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติก็แล้วกัน ยกตัวอย่างเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนี่ คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติเนี่ยได้มีมติเห็นชอบให้มีโครงการประกันรายได้ข้าวไปแล้ว และ ให้มีโครงการคู่ขนานกับโครงการประกันรายได้ข้าวอยู่หนึ่งหนึ่งในนั้นมี เงินช่วยไร่ละพันครัวเรือนไม่เกินยี่สิบไร่สองหมื่น อันนั้นคณะกรรมการนบขเห็นชอบ ถามว่าเมื่อคณะกรรมการนบขเห็นชอบแล้ว ได้เลยไหม ก็ยังไม่ได้เลย เรื่องนี้จะต้องถูกนำเสนอเรื่องที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการนบขเนี่ยจะต้องถูกนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งเพื่ออนุมัติโครงการและก็เพื่ออนุมัติงบประมาณ จึงจะได้และจึงจะจ่ายต่อไปนั่นเห็นไหมครับลักษณะการทำงานของระบบประเทศไทยเราเป็นแบบนี้กรณีเดียวกันเทียบเคียงกันกรณีคณะกรรมการผู้สูงอายุเห็นชอบให้มีการเติมเงินเข้าบัตร โอกาสที่จะได้ไม่ได้มันอยู่ตรงที่ว่างบประมาณอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่เราวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์และวิเคราะห์นะครับทีนี้ คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเห็นชอบให้เติมเงินเข้าบัตรให้ช่วยผู้สูงอายุแต่ งบประมาณ จากแหล่งไหนล่ะ มันต้องอยู่ดูตรงนี้ ถ้างบประมาณของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขามี งบประมาณอยู่ที่สำนักงานเศรษฐกิจกระทรวงการคลังมี แล้วหน่วยงานด้านผู้สูงอายุเนี่ยไป ขอ ไปดำช่วยให้ดำเนินการ เติมเงินเข้าบัตรแล้วเขามีงบ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังมีงบเขาก็อาจจะเติมให้ได้นะครับ ก็จะสำเร็จ แต่ถ้ามันไม่มีงบล่ะ ทั้งกองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติสำนักงานไอ้ กรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติก็ไม่มีงบอยู่ส่วนไหน สำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ไม่มีงบจะเติม มันจะสำเร็จได้ยังไงทีนี้ มันก็คงไม่สำเร็จนะ ทีนี้ถ้าอยากจะสำเร็จ มันก็ต้องนำเรื่องเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วย คือเรื่องเหล่านี้จะถูกจะต้องถูกดำเนินการ ไปเสนอที่ประชุมครม.เพื่อขออนุมัติดำเนินการเรื่องนี้และขออนุมัติงบประมาณ ผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะต้องไปทำรายละเอียด ทำรายละเอียดว่า จะเติมกี่บาทกี่คนห้าสิบบาทนี่กี่กี่บาทกี่คนเป็นห้าร้อยบาทต่อคนนี่ มีกี่คนร้อยบาทนี่ รวมแล้วเป็นพันบาทนี่ มีกี่คน ตามข้อมูลเขาบอกว่าผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่เขาบอกว่ามีถึง สี่จุดเจ็ด ล้านคนใน สี่จุดเจ็ด ล้านคนจะได้ห้าร้อยกี่คนก็ต้องไปดู ได้ พันกี่คนก็ต้องไปดูก็ต้องไปคำนวณงบประมาณออกมาว่าเท่าไหร่ ถ้าคำนวณงบประมาณออกมาแล้วก็ต้องไปเช็คกับ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยมีงบที่จะเติมเติมเข้าบัตรให้เลยได้ไหมหรือยังไง หรือว่า ผู้สูงอายุ งบด้านผู้สูงอายุมีจากหน่วยงานด้านผู้สูงอายุผลักเข้าไปให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังดำเนินการ เรื่องเติมเข้าบัตร มันต้องว่ากันอย่างนี้มันถึงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างว่าว่าจะได้เงินแต่ถ้างบส่วนไหนก็ไม่มีเลย ไม่มีงบส่วนไหนเลยแต่คณะกรรมการผู้สูงอายุเห็นชอบให้เติมเข้าบัตรนี่ แต่บังเอิญว่าไม่มีงบส่วนไหนเลยนี่อันนั้นมันจะต้อง นำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อขออนุมัติโครงการนี้และขออนุมัติงบประมาณงบประมาณจะเอาจากส่วนไหนก่อนที่จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีต้องไปคุยกันกับกระทรวงการคลังก่อนมีงบส่วนไหนจะเติมให้อะไรทำนองนี้มันจึงจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราวิเคราะห์ เพราะฉะนั้น จนถึงขณะนี้จนถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ โอกาสข้างหน้าโอกาสที่จะได้เงินเข้าบัตร หรือโอกาสที่จะ ดำเนินการไปเรื่อยยังไม่ทราบว่าจะออก หัวออกว่ายังไงเพราะ ในรายละเอียดเราก็เป็นพี่น้องประชาชนเหมือนกันกับท่านผู้ชมที่ดูคลิปฟังคลิปอยู่ทั้งบ้านเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเขามีงบอยู่ส่วนไหนบ้าง ความสำคัญมันอยู่ที่มีงบครับถ้ามีงบเติมมันไม่ได้ยากหรอก แต่ถ้ามันไม่มีงบมัน มันก็จะอยู่อย่างนี้เรื่อยๆซึ่งคณะทำงานก็ต้องไปเดินหน้า หางบ ถ้าเดินหน้าหางบแหล่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เสนอที่ประชุมคอรอมอ ซึ่งการก่อนที่จะเสนอที่เข้าที่ประชุมคอรอมอมันต้องไปคุยกันหลายฝ่าย นะครับนี่ก็เป็นลักษณะการวิพากษ์วิจารณ์โอกาสที่จะได้เงินผู้สูงอายุ มันจะเป็นแบบนี้ และก็บอกไม่ได้ว่าจะได้ตอนไหนซึ่ง ตอนนี้เราได้แต่รอฟังข่าวว่า เขากำลังดำเนินการตอนนี้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลภาครัฐเนี่ยเขาตอบได้สั้นๆว่ากำลังมีการดำเนินการ ถ้าดำเนินการไปเรื่อยๆก็รอไปเรื่อยๆในระหว่างนี้ผู้สูงอายุ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ต้องรอไปเรื่อย จนกว่าจะ ดำเนินการแล้วเสร็จ ซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะออกข่าวมาเองว่าได้แล้ว แต่ถ้ายังไม่ออกข่าวมายังเงียบยังเฉยอยู่ก็แสดงว่ายังไม่ได้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาคุยกันกลางดึกนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ ฟัง คลิปดูคลิปก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้คุยกันเห็นด้วยหรือไม่ก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ขอบคุณท่านขอทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขครับสำหรับใครที่ชมทีหลังชมช่วงสว่างมาก็ ถือว่ามาแลกเปลี่ยนมาคุยมาคอมเมนต์ได้หมดนะครับ เรากำลังวิเคราะห์ว่าโอกาสที่ผู้สูงอายุจะได้เงินเนี่ยมันเป็นอย่างไรสถานการณ์เป็นอย่างไรณขณะนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ